สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนล โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วจ้า นี่เลย หลังจากที่แม่นุชเข้าป่ามากะนี่ ได้เห็ดมาเนาะจ้ะ ได้มาหลายเติบอยู่จ้า น่าจะประมาณแกงหนึ่งนั่นล่ะเนาะ แม่นุชได้มาแล้วกะนี่ ตอนย่างออกมาใกล้ๆ ทางออก พ้อเห็ดเผิ้งหวานเนาะ หรือว่าในภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า steinsopp ภาษาอังกฤษ porcini อิหยังจักอย่างนี่ล่ะเนาะ แล้วก็นี่ เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน ที่แม่นุชพ้อ ได้มาแค่สองดอกจ้ะ รอบที่แล้วแม่นุชผัดเข้าป่าไปเห็ดบ่ทันเกิด รอบนี้แม่นุชเข้าป่าไปก็คือป่าวายเบิด เห็ดเน่าเบิดละจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ เห็ดเผิ้งหวานน่ะ แม่นุชได้แต่แบบ โอ้ย เสียดาย ก็คือว่าสามีไปทำงาน บ่มีผู้พาไปเนาะ บัดนี้พอเก็บมาแล้วแม่นุชก็สิมาพาเพื่อนๆ มาทำความสะอาดเห็ดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่นุชได้บอกไปละสองอย่างเนาะ แล้วก็แม่นุชได้เห็ดหยังมาแน่ แม่นุชได้นี่จ้ะ อันนี้เอิ้นว่าเห็ดหนังไก่เนาะ เห็ดหนังไก่ ภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า piggsopp piggsopp เป็นหยังว่าจั่งเอิ้น piggsopp ว่าติ เขาจะมีเนี่ยจ้ะ เขาจะมีแหลมๆ แบบนี้อยู่ใต้ดอก อันนี้อาจจะเห็นบ่ชัดเนาะ แม่นุชเอาดอกที่ชัดๆ มาให้เบิ่ง นี่ อันนี้เอิ้นว่า piggsopp pigg ก็เป็นเหมือนแบบตะปูแหลมๆ จั่งซี้จ้ะ ในภาษานอร์เวย์เนาะ ภาษาอังกฤษเอิ้นเห็ดเหม็นเนาะ เหม็นภาษาอังกฤษเอิ้นอิหยัง Wood Heskehock อิหยังจักอย่าง ถ้าแม่นุชเว้าผิดก็ขออภัย เอาเป็นว่าแม่นุชขึ้นชื่อภาษาอังกฤษไว้ให้เนาะ แล้วก็เห็ดนี่จ้า คนไทยเอิ้นเห็ดมันปูเนาะ หรือว่าภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า kantarell ภาษาอังกฤษ chanterelle อิหยังจักอย่างนี่แหละเนาะ เห็ดอันนี้ก็เบิ่งง่ายๆ จ้ะ แต่ว่าเขาอาจจะมีคู่แฝด สำหรับคนที่บ่เคยเก็บเห็ดก็ต้องระวัง จะมีเป็นริ้วๆ ใต้ดอกแบบนี้ แบบนี้เนาะ แต่ว่าเห็ดอันนี้แม่นุชไปเห็นก็เห็นหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าเฒ่าเบิดคือกัน อันนี้ก็เฒ่าเบิดคือกัน โอ้ย ยังว่า มื้อนี้แม่นุชได้เห็ดมาสี่อย่างจ้ะ เห็ดอันนี้กำลังเกิด เห็ดอันนี้ คนไทยเอิ้นเห็ดแตรเนาะ เห็ดแตรนะคะ อันนี้เนาะ ภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า trattkantarell นี่เนาะ ภาษาอังกฤษเอิ้นอิหยังแม่นุชบ่ฮู้ เดี๋ยวแม่นุชไปค้นหามาแล้วก็ขึ้นชื่อไว้ให้ก็แล้วกันเนาะจ้ะ พอมาแล้วแม่นุชก็จะเอามาทำความสะอาด เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นุชสิพาเฮ็ดเมนูก้อยเห็ดเนาะจ้ะ ก็จะมาตัดขาเขาออกแบบนี้ จะบ่ล้างเด้อจ้ะ เวลาเก็บจะได้เก็บ จะเก็บได้ดนๆ เพราะว่าถ้าล้างเนี่ยเหมือนเห็ดจะอมน้ำเนาะ ก็จะบ่ล้าง ก็จะแค่ทำความสะอาด เอาเศษดิน เอาอิหยังออก แล้วก็จะเอาแปรงแบบเนี้ยจ้ะ ปัดปัดปัด เศษผงดิน เศษหญ้าอิหยังที่เขาติดมาแบบเนี้ยจ้ะ แม่นุชก็จะเอาใส่ถุง แม่นุชก็จะเอาฮองกระดาษ กระดาษสำหรับเช็ดครัว กระดาษสำหรับ kitchen paper อิหยังจักอย่าง เอามาฮองไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็นี่ <laughs> ได้มาแค่สองดอก ไปตอนป่าเห็ดไว้ แต่ว่าส่วนเห็ดทรัคคันตาเรลหรือว่าเห็ดแตรเนี่ยกำลังเกิดจ้ะ นี่ แล้วแม่นุชก็จะทำความสะอาดประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ มื้ออื่นแม่นุชสิเฮ็ดเมนูก้อยเห็ด ลาบเห็ด อิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะ นี่ ถ้าล้างเขาจะอมน้ำเนาะ เราก็จะเก็บไว้ เก็บไว้แบบนี้ล่ะ ทั้งเบิดแบบนี้ แม่นุชก็จะตัดขาแบบนี้เนาะ แล้วก็นี่ ถ้ามีเศษอิหยังก็แค่ปัดๆ ออกเนาะ เนาะจ้ะ <laughs> นะ เว้าไปเว้ามาก็สิตกไทยว่าซั่น <laughs> ก็แค่ปัดๆ แบบนี้ล่ะ แม่นุชมือหนึ่งถือกล้องอะนะ ก็เลยบ่ได้ ปกติถ้าไปเก็บ ปกติก็จะทำความสะอาดอิหยังมาพร้อมจั่งซั้นเนาะจ้ะ เขาก็จะมีพวกมอสเบาะเขียวๆ น่ะจ้ะ ติดมา เพราะว่าเห็ดอันนี้เขาจะมาเกิดอยู่ตามกอมอสอิหยัง ขาเขาจะยาวๆ จ้ะ ขาจะแฮ่งจะยาว สำหรับเห็ดหนังไก่เนี่ยเนาะ นะจ๊ะ นี่ ได้มา โอ้ แม่นุชเห็นหลายอยู่จ้ะ เห็ดหนังไก่น่ะ แต่ว่าเฒ่าเบิดเห็ดน่ะ แฮ่งเห็ดเผิ้งนี่แฮ่งเป็นตาแบบเหลือใจ เห็ดเผิ้งนี่เป็นตาเหลือใจคัก เพราะว่าเน่าเบิดจ้ะ เห็นดอกเน่านี่ โอ้ ใหญ่กว่าหัวแม่นุชอีกนะจ้ะ คิดเบิ่งแม่นุชแบบ ไปเอาไปหาบ่ทันจั่งซั้นเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดเขาใหญ่ไวเนาะแม่นุชว่า อันนี้ก็เฒ่าหลายๆ เห็ดมันปูเนี่ยจ้ะ นี่ล่ะก็ทำความสะอาดประมาณแบบนี้นะคะ แม่นุชก็ได้มาหลายเติบ เดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งตอนแม่นุชทำความสะอาดแล้วเนาะ แม่นุชให้เบิ่งในตะกร้าอีกรอบนึงจ้ะ ก็ถือว่าได้มาหลายเติบอยู่จ้ะ ได้แกงหนึ่ง แต่ว่าเห็ดก็คือว่านั่นล่ะ เวลาเราเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้ม เอาไปลวกที่จะเฮ็ดอาหาร มันก็อาจจะแบบ เขาก็จะยุบลงเนาะจ้ะ วางตรงนี้ดีกว่า จะได้เฮ็ดง่ายๆ ง่ายกว่าจกออกจากตะกร้าเนาะ เอามาวางตรงนี้ ทำความสะอาด เบิ่งแน่จ้ะนี่ ถ้าดอกใดที่เขาเกิดมาจากกอมอสเนาะ เขียวๆ แฮ่งขาแฮ่งยาวจ้ะ เห็ดหนังไก่เนาะ หรือว่า piggsopp ในภาษานอร์เวย์ เบิ่งแน่จ้ะพุ้น เราจะเอาออก ทำความสะอาด ได้เห็ดแตรดำมานำประมาณบ่ถึง 10 ดอกดอกแม่นุชว่า เฒ่ากะหลาย กำลังจะเกิดกะหลายจ้ะ เห็ดหนังไก่เนี่ย เบิ่งแน่จ้ะนี่ ขายาวๆ ดอกงามๆ เฒ่าถิ่มก็หลาย โอ้ แม่นุชก็เสียดายอยู่จ้ะ ม่วนที่เฒ่าถิ่ม แต่ก็ได้ส่ำนี้ก็โอเคละล่ะ ถือว่าไปผ่อนคลายในป่า ไปย่างออกกำลังกายจ้ะ นี่จ้า เห็ดที่แม่นุชเอาออกจากตะกร้ามาเนาะ แล้วก็อันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แม่นุชทำความสะอาดแล้วล่ะเนาะจ้ะ ปัดๆ ออกแบบนี้ล่ะจ้ะ สะออนคัก ขาใหญ่ๆ เนี่ย แบบเนี้ยแม่นุชก็จะเอาเศษใบไม้ ใบอิหยังที่ติดมาแบบเนี้ยออกเนาะ ก็ส้อมๆ เขาประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ เกิดอยู่ในกอมอด ขายาวๆ แล้วก็ปัดๆ จั่งซี้ จ้า นี่ ดอกนี่ขายาวๆ เนาะ ความสุขของแม่นุชก็คือนี่ล่ะจ้ะ ได้เข้าไปหาเห็ด ได้เข้าไปเก็บหมากมงหมากไม้เนาะ ก็พอได้หายคิดถึงบ้านจ้ะ เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตของแม่นุช ตอนอยู่เมืองไทยเนาะ ตอนเฮาเด็กน้อย เฮาเป็นเด็กน้อยก็เข้าป่าหาเห็ดละโงก ไปเก็บเห็ดปวก หาเห็ดดิน เห็ดแหล่ หาเห็ดข่า เห็ดเผาะ หาหน่อมงหน่อไม้เนาะจ้ะ พอมาอยู่นอร์เวย์นี่ก็โห เวลามีเห็ดนี่แม่นุชว่าไผที่มักเก็บเห็ดน่ะ จะฮู้ว่าจิตใจน่ะมันสิไปอยู่ป่าเห็ด ได้น้อยได้หลายก็ขอให้ได้ไปหาประมาณจั่งซี้จ้ะเนาะ ยังว่าคนมักเก็บเห็ดก็มักมักคือแม่นุชนี่ บางคนเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็บ่กิน แต่แม่นุชเก็บมาก็คือแม่นุชเก็บมาแล้วแม่นุชเอามาเฮ็ดอาหาร เอามาแบบกิน เอามาเฮ็ดแนวกินอิหยังที่แบบ คือบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ อันนี้แม่นุชก็จะก้อยเนาะ เดี๋ยวแม่นุชถ้าเบิ่งอันก้อยเห็ด มันมีความสุขจ้ะ เห็นหมู่ไปเก็บแล้วก็ โอ้ย แม่นุชน่ะ อยากไป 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 มันก็พอได้หายคิดฮอดบ้านเฮาเนาะ เป็นแบบวิถีชีวิตของเฮาตอนเฮาเป็นเด็กน้อยอยู่ท่งไฮ่ท่งนาอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนในกรุงเทพฯ บ่แม่นแบบคนร่ำคนรวย มันก็มีวิถีชีวิต แม่นุชว่าไผอยู่บ้านนอกน่ะ ก็จะเข้าใจว่ามันมีความสุขน่ะ เวลาได้ไปเก็บเห็ดนี่มันสิมันๆ เด้จ้ะ มันสิแบบ มันสิอยากไปนะ แม่นุชก็อธิบายความรู้สึกบ่ถูก คือว่ามันมันนั่นล่ะ มันสิอยากไปแต่ในป่าเห็ดน่ะ พอไปแล้วได้หรือบ่ได้ก็ค่อยว่ากัน แต่มันก็มีความสุข <laughs> ประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะ คนบ้านนอกเนาะ ต่อให้มาอยู่ไส จั่งใดล่ะ เขาเอิ้นว่าจิตวิญญาณของเฮาน่ะ ที่เฮาเติบใหญ่ ที่เฮาใหญ่มา มันก็ยังเป็นจิตวิญญาณของเฮาที่อยู่ในโตเฮา ที่ให้เฮาคิดฮอด ที่ให้เฮามีความสุข แบบวิถีชีวิตของเฮาอิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะเนาะ แม่นุชก็อธิบายความรู้สึกบ่ถูก แม่นุชว่าไผที่เป็นบ้านนอกที่เคยใช้ชีวิตท่งไฮ่ท่งนา หาเห็ด หาหน่อไม้อิหยังจั่งซี้ จะเข้าใจความรู้สึกแม่นุชเวลามาอยู่เมืองนอกแล้วมันสิแบบ แค่นี้ นี่ล่ะ แค่นี้ล่ะ คือความสุขที่เฮาบ่ต้องไปแบบ วุ่นวายอิหยัง บางเทื่อสังคมเมียฝรั่งเว้าไปแล้วมันก็หลายหลายเนาะจ้ะ นี่ก็คือว่านั่นล่ะ คนไทยอยู่บ้านเฮามันก็ 70 กว่าล้านคนเนาะ พอมาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นสังคมกลุ่มเล็กๆ เอาเว้าเรื่องเห็ดก็ลามไปเรื่อยเนาะ ก็ทำความสะอาดเห็ดไปใกล้สิแล้วแล้วล่ะ <laughs> เย้ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ สุดท้ายก็เหลือแต่ดอกน้อยๆ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะจ้า นี่ที่แม่นุชไปเก็บมาก็ทำความสะอาดห่อกระดาษทิชชู่ไว้ ก็จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เลยจ้า แต่ว่ามื้ออื่นแม่นุชสิเฮ็ดก้อยเห็ดนั่นเองจ้า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันจ้า สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ก็แวะเข้ามาแนะนำติชมเนาะ ก่อนจากไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งๆ ให้แม่นุชเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บายค่ะ บาย